แต่ว่าเขาจะบอกเอาทีมเขา
เออ
ผมเป็นทีมของมักเนาะ
แต่มีแต่ทีมมากเล่นกันเด้อล่ะ
นั่นแหละเออ
เจ้ากับแมนยูเนาะข่อยกับลิเวอร์เนาะ
อยู่
เอากับมือมือมากกันเออติดต่อให้ลูกนึง ไม่ได้ว่าหยัง
แล้วข่อยว่าต่อลูกนึงสมัยเจ้าสิยับไปต่อให้อีกลูกเครื่องประเทศ
ธรรมดา
น่ะเห็นว่าเป็นการมันเป็นตัวที่ปกติแล้ว
บ่ได้เรื่อยบ่ได้หลายเรื่อย
คือเอาลูกไปลูกนึงนั่นแหละเขามาที่พูดต้องเดินไปสุดท้าย แล้วก็
มัน
ในการเรา
ขึ้นจอนั่นแหละว่าผู้ใดติด ตัวไหนเป็นตัวแก้ตัวนั้น
ที่เราตัวที่ แต่ลิเวอร์พูลเตะที่หลัง
ส้มตำรอบดึกครับพี่น้อง ส้มตำรอบดึก
คิดว่าติดต่ออะไร
คิดแค่เว้ย
วันต่อลูกที่
พอฟังแล้วมันตุ่มอยู่เดียวแล้ว
ต้องแค่ต่อลูกนึงมาลองมา
เขาเล่นส่วนที่ผู้เขาไปเล่น ขนาดในราคานี้ก็เขายังออกที่เจ้าบ้านเขาเล่นส่วนเที่ยเลย
ต้องของเครื่องที่เขาหมดเลย มันที่พูดแล้ว เขาเพิ่มมาบอกเขาเพิ่มมาบอกอีกที่
มันก็เครื่องของเขาเที่ยตรงขาม
โอเค
เที่ย
มันแรกมันต้องมัน
ต่อลูกนึงต้องติดต่อลูกนึง
วันทูที่ ไปมาไปร่วม
มันเล่นได้ยุ่งยากแค่นี้นะแต่เจ้าต้องเที่ยตรงขามด้วย เที่ยที่มีความผมมา
ก่อนที่พวกมาพวกไปเขาเลยเราที่มองเอาตัวให้ขึ้นตัวที่เดียวเอาตัวเมื่อเอาข้อให้กันก็ ไม่ได้ก็ได้ที่เรามาเอาที่มือดี
ที่ที่เจ้าของเล่นมันให้เล่นส่วน
สอบเนี่ย
เที่ยตรงขาม
ลองเป็นที่ก่อน ให้โอกาสเราติดต่อลูกนึงติดต่อลูกนึง ให้โอกาสลูกนึง แต่มาต่อลูกนึงต่อลูกนึง โอเคเอาที่ก่อน แท่นถอดบ่ ลองถอดเนื้อเพิ่งหมดเนี่ย ลองลอง
พอดีกับปลูกหนึ่งนะ ก่อน
ฮะ
พอดีกับ
อ๋อ
แก้วอันเบื้องเวียง แบ่งจำ
โอ้ยเจ้าซี
พี่เดียนบอกว่าบอกพี่เอากี่สี่กับพี่ไหม
ก็ให้ออกเฉพาะทางหน้า ทางหน้าเขาบ่ค่อยให้
นี่แหละมัน สองทุ่มมันนะบอหาโมง
เวลาขอออกบ่ได้ออกดอก
ประมาณ ห้องก็แต่แต่มาห้องก็ขอมันออก เลยเห็นออก อืม ก็เลยว่าโอเคโอเค
ขอจังไดมันบ่เคยให้ออกเลยครับ มีแต่ปลาเตียนปลาเตียนอย่างเดียวมัน
ไม่ได้ได้ไกล
ว่าไง ได้เล็กบ่
จืด
โอ้ยบ่ฮะ
บ่ จืด
เอาเจ้าของว่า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 
หยุดไปหน่อย บ่ได้ บ่ได้ใส่ซอสนำบ่
ว่าแล้วแล้วเพิ่นว่าสำเร็จรูปเนาะ
เอามันก็สำเร็จอยู่รูปอยู่ว่า
มันหน่อยโพดว่าจัก
จืด
มันสูตรสำเร็จแต่มันไม่เสร็จ <laughs> มันแค่เป็นสูตรสำเร็จซื่อๆแต่บ่เสร็จ
จืด
ยังหรอกกับตำบักหุ่งคนเดียว
ผมต้องใส่รถอยู่
น้ำมันทอดทอดอีกรอบหนึงเลย กระปุกขึ้นหน่อย
ใส่รถพอดีละบ่น้อยดอก บ่น้อยดอก
เพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ซุ่ม คือ ทอดทอด
มักจืดบ่ มักจืดบ่
เริ่มซิม แต่ตัวมึงกินนั่นคือเจ๊จืดเดี๋ยวไปจอดปลาลงอยู่ สองสอนสามสอน ไม่อย่างเรามีแก้วอยู่ตามแก้วอยู่ เดี๋ยวจะแก้วอะไรล่ะยังบ่ตำ ปากปากไม่ ได้ที่เฮ็ด
<laughs> นักร้อง
<laughs> เออ
เปรี้ยว
สดบ่เนี่ย
งานเชลซี
เชลซี
เชลซีก็เลสเตอร์
เลส โอ้คือดึกบุกทางแน่เลยเชลซี
เดบีครับรอบแปดทีม
ที่สุด
ถือโคกมาด้วยให้ลูกพี่ตำครับ
เหรอ
ที่สู่เลสเตอร์ได้บ่ล่ะคือถือบุก
แต่ว่าที่สูเชลซีบ่ได้คนเลย
อ่า
ซื้อตามว่าลูกเครื่องหมด
บ่ เอาเชลซีต่อบ่
อืม
เป็นตะเผ็ดแท้
เชลซีบ่มักแต่ตอนลูกครึ่งแต่ลิเวอร์พูลมักจากตอน
หน้าเผ็ดจัง
ทันกันได้บ่คน ซื้อไอ้มาลุมทีมใหญ่เนาะ เลสเตอร์